ครับผมมาดูวันที่สองนะฮะ โอ้โหป่าตายเกลื่อนเลยครับ เยอะอยู่นะฮะ หนึ่งตัวครับ สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว อันนี้น่าจะไม่รอดนะฮะตัวนี้ น่าจะไม่รอดนะครับ ห้าตัวแล้วนะครับ เดี๋ยว เอาผักบุ้งไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวดูผักบุ้ง นี่นะครับมีรอยฟันอยู่นะ แต่ออกก่อนนะครับ ไว้นี่ก่อน ห้าตัว หกตัวนะครับ เจ็ดตัว โอ้เยอะครับ น่าจะต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ เจ็ดตัวนะครับ ก็มีรอยฟันกัดนะครับ มันกินเนาะ โอ้เยอะครับ เรื่อยๆนะครับ นี่ตายังใสอยู่ เดี๋ยวแยกเอาไว้ก่อนแล้วกัน พวกตาใสๆอยู่เนี่ย อันนี้ตาใสอยู่ เนี่ยตัวเนี้ยไม่น่ารอดละ เอาออกมาเลย ไม่น่ารอดนะครับ อืม ชุดนี้ตายค่อนข้างเยอะนะครับ ผมว่าชุดนี้ตายค่อนข้างเยอะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำเนาะ เพราะว่าปลามันตาย ค่อนข้างเยอะนะครับ หรือว่าผมจะเอาไปผสมกับ วงบ่อนี้เลยดี เพราะว่าชุดเก่า มันจะได้ช่วย ดูแลชุดใหม่นะครับ อ๋อ นี่ก็น้ำ ขุ่นนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำ จะเปลี่ยนน้ำก่อนแล้วกัน ค่อยย้ายมา วงมันน่าจะเล็กไปผมว่า เออ เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็ เจ็ดแปดแปดตัวนะครับ เมื่อวานได้ตายไปหนึ่งตัวก็รวมเป็นเก้าตัวนะอันนี้บอกไว้ในคลิปก่อนนะครับ เมื่อวานตายไปหนึ่งตัว เป็นเก้าตัวนะครับตายไปแล้วเก้าตัวนะครับ ก็ต้องมีตายอีก เอ่อหรือว่าจะ เอามาเลี้ยงในนี้ ในนี้มันมีน้ำขี้เกียจถ่ายครับ เอาไว้ แต่วงเนี้ย จะใหญ่กว่านี้ จะใหญ่กว่าวงนี้นะครับ จะใหญ่กว่า แต่วงนู้นนะมันแคบนะครับ ซึ่งจำนวนปลามันเยอะนะครับ เดี๋ยวมาไว้นี่ก็ได้ แต่ผมไว้นี่กัน เสียดายน้ำอ่ะ ก็ต้องแลกนะผมว่า วงนี้มันแคบ แล้วก็จะมีตายอีก หลายตัวเลย โอเคครับเดี๋ยวผมจัดการตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาถ่ายให้ชมอีกรอบแล้วกันนะ ครับผม ก็ ผมได้ทำการแยกขนาดปลาเนาะเพราะว่า ตัวใหญ่มันกัดตัวเล็กแล้วก็จำนวนปลามันค่อนข้างเยอะ ก็เลยแยกนะครับ วงบ่อเล็กนะครับ ผมคัดไซส์เป็นปลาขนาดเล็กนะฮะ ก็ขนาด สองนิ้วขึ้นสองนิ้วมือนะฮะสองนิ้วมือขึ้น จำนวนนะครับ ยี่สิบหกตัวนะครับตอนแรกยี่สิบเจ็ดนะตอนที่คัดไซส์แล้วยี่สิบเจ็ดแต่เมื่อตะกี้มีปลาตายมันก็ยังไม่ตายแต่มันนอนพลิกแล้วก็คงจะไม่ไหวนะฮะ มันอัดกันด้วยแล้วก็ ไม่รู้สิครับมันมัน มันแย่นะฮะก็เลย โอเคนะครับ ตัวนี้คีบมัน อ๋อ คีบมันเจ็บมั้งเนี่ยตัวนั้น มันว่ายแบบ โอเคคีบกลับมาละ <laughs> ก็ มันแน่นเกินไปนะครับวงนี้มัน มันแน่นเกินนะครับก็เลย คัดไซส์เฉพาะตัวน้อยเนาะตัวตัวสองนิ้วนะครับผม จำนวนในวงนี้นะฮะตอนนี้นะฮะณตอนนี้ ยี่สิบหกตัวนะครับผม อ่า แล้วก็ วงนี้ เป็นไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่ ก็ ประมาณ สามนิ้วมือขึ้นนะครับ สามนิ้วมือขึ้นก็ จำนวน สามสิบตัวนะฮะ สามสิบตัว นะครับ จำนวนทั้งหมดสามสิบตัวนะครับ ก็นำมาเลี้ยงในวงบ่อนี้นะครับ ก็วงจะใหญ่นะครับ ใหญ่แล้วก็สูงเดี๋ยวก็ต้องทำที่ปิดนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ คือตัวเล็กมันค่อนข้างอ่อนแรงหลายตัวเลยนะครับตัวใหญ่ก็เหมือนกัน ก็ แล้วแต่ชะตากรรมนะครับ คือมันอยู่ด้วยกันตัวใหญ่ตัวเล็กมันกัดกันนะครับ แล้วก็ มันแออัดกันเกินไปนะครับตัวถลอกหมดนะครับ ปลาตัวถลอกหมดอะเกล็ดลอกหมดนะครับ ก็เนี่ยอย่างเช่นตัวนั้นอะ จะรอดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยว ต้องรออัปเดตกันในแต่ละวันแล้วกันเนาะผมก็จะพยายามถ่ายให้ชมนะครับ ปลากระโดดไม่มีแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นแผลจากการกัดกันแล้วก็ มันว่ายชนขอบนะครับ ว่ายชนไอ้ รอบๆวงบ่อนะฮะ หน้าถลอก เกล็ดลอกกันหมดแต่เกล็ดลอกนี่น่าจะเป็นแบบประมาณว่า กัดกันนะครับ หางแหว่งบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องรอติดตามแล้วกันเนาะ วงนี้ผมใส่ผักบุ้งไปแล้ว ส่วนอีกวงหนึ่งก็จะใส่เหมือนกัน แต่ว่าจะให้น้อยหน่อยนะครับเพราะว่า ปลามันไม่ค่อยกินอยู่แล้ว มันกัดอยู่แล้วนะฮะนี่ เห็นไหมฮะ มันกินใบแหว่งนะครับ ก็ส่วนวงน้อยก็จะให้ น้อยๆนะครับไม่ให้เยอะ เพราะว่า เดี๋ยวมันไม่มีที่หายใจนะครับ วงมันเล็ก ปลามันติดนะครับ เดี๋ยวปลามันจะไปติด มันว่ายชนแล้วมันจะติด หาทางออกไม่ได้ ก็ให้ในวงใหญ่แล้วกันวงใหญ่มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะ นี่ให้ไปเลยเพราะว่ายังมีฝั่งนี้อีก เวลามันร้อนๆก็เดี๋ยวมันจะไปหลบ ตรง พวก พุ่ม ผักบุ้งนะครับ ตอนนี้ยังไม่ให้หัวหาแล้วกันเนาะเพราะว่า ปลาตัวเล็กมันไม่กินอยู่แล้ว หัวหามันใหญ่เกิน ก็ต้องรอติดตามชมนะครับผม หวังว่าจะรอดเยอะนะครับ ก็เปลี่ยนน้ำไปให้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะปิด ไอ้นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะทำ ลี่มาปิดตรงนี้นะครับ ตรงอันนี้ต้องใช้ลี่นะครับเพราะว่าอยู่ด้านนอกนะครับเดี๋ยวพวก ฝุ่นพวกใบไม้เล็กๆมันเข้าง่ายๆนะครับ ความกว้างหนึ่งเมตรนะฮะแต่ว่าความสูงนี่น่าจะประมาณสี่สิบห้านะครับ อันนี้ก็สูงประมาณสามสิบห้าประมาณนะสามสิบสี่สิบประมาณเนี้ย อันนี้ก็เปลี่ยนน้ำเรียบร้อยแล้วแต่อันนี้ใช้น้ำ ทั่วไปนะครับน้ำตาม น้ำคลองหน้าบ้านเนี่ยแหละนะครับ อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยเรื่องมากนะครับแต่ปลาพวกนี้ต้องใช้น้ำสะอาดนิดนึงนะครับก็เติมน้ำประปาไปให้มัน ก็เดี๋ยวปิดละเดี๋ยวจะไม่กวนละเพราะว่า ปลามันดิ้นมันผมคัดไซส์มามันดิ้นนะครับ เดี๋ยวมันอ่อนแรงเดี๋ยวมันจะเหนื่อยตายเอา ให้มันพักผ่อนนะครับ ก็รอติดตามแล้วกันเนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ วันนี้ก็ตายไปทั้งหมด สิบ สิบเอ็ดตัวเนาะ สิบเอ็ดตัวเพราะว่า ก่อนจะถ่ายคลิปเนี่ยผมเอาปลาขึ้นอีกตัวหนึ่ง จาก เอ่อปลาตัวน้อยนะครับ คือ ผมก็ ตอนแรกเนี่ย จะมาเลี้ยงในวงบ่อนี้นะครับ ตอนแรกนะผมจะมาเลี้ยงในวงบ่อนี้แต่ทีนี้คือน้ำมัน ดูฮะน้ำมันเยอะ นะครับผมก็เสียดายน้ำด้วยแล้วก็ ขี้เกียจถ่ายน้ำออกนะครับเพราะว่าจะได้เอาน้ำมารดน้ำต้นไม้หรือว่าอะไรใช้ประโยชน์อย่างอื่น ก็ มาวันนี้ก็เปลี่ยนใจนะครับ เอาตัวใหญ่มาไว้นี่ดีกว่าตอนแรกว่าจะเอาตัวน้อยแต่ดูแล้ว น่าจะเอาตัวใหญ่ดีกว่านะครับเพราะว่าตัวใหญ่มันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จำนวนสามสิบตัวนะครับ สามสิบตัวที่อยู่ในวงบ่อนี้ เอ่อเปอร์เซ็นต์ในการรอดในวงบ่อนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าตาอ่าเพราะว่าปลาตัวใหญ่นะครับ ปลามันค่อนข้างตัวใหญ่ละ ก็ค่อนข้างแข็งแรงแต่ตัวน้อยเนี่ยน่าเป็นห่วง นะครับน่าเป็นห่วงหลายตัวเลย เกล็ดถลอกหางขาดบ้างหางแหว่งบ้าง คีบแหว่งบ้างนะครับ มันโดนตัวใหญ่กัดนะฮะ คือตัวใหญ่มันมันมันสู้ตัวใหญ่ไม่ได้แล้ว ก็มันก็ทนให้มันกัดไปนะครับ ปลาพวกนี้มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วตัวใหญ่ เดี๋ยวผมต้องหาอะไรมา มันชอบไปติดนะครับปลามันคือมันอ่อนแรงแล้วมันดิ้นไม่ได้แล้วอ่ะ ปลามันอ่อนแรงแล้วเนาะ มันจะเข้าไปติดในนี้แล้วมันจะตายนะครับหายใจไม่ออก ขึ้นมาหายใจไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย ก็ให้น้อยๆแล้วกันมีพื้นที่ ในการ ว่ายค่อนข้างเยอะ น้ำก็ให้ไม่สูงเพราะว่า มันจะได้ขึ้นมาหายใจได้ง่ายๆนะครับ โอเคครับยังน่าเป็นห่วงอยู่ในวงบ่อนี้ส่วนวงบ่อนู้นก็ ก็ยังเป็นห่วงอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่มากเข้ากับตัวน้อยนะครับโอเคครับฝากติดตามมาด้วยเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปในวงบ่อเก่านะครับปลาชุดเก่านะครับปลาชุดใหม่ก็มีเพียงเท่านี้นะเนี่ยนะมันกัดกันอีกอะ ชอบกัดกันนะฮะอยู่ใกล้กันไม่ได้ ตัวเล็กกับตัวขนาดแบบตัวเท่าๆกันแล้วนะ ก็ยังแบบไปตอดกันไปกัดกันนะครับ ไล่กัดกันอยู่ได้นะครับ เดี๋ยวมันปรับตัวเดี๋ยวมันก็อยู่กันนั้นกันได้นะครับ ถ้า ถ้ามันอยู่กันได้นะ โอเคฮะ เดี๋ยวปิด ตะแกรงแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายอีกวงหนึ่งนะครับผม